ไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยนี่ไง ทุกคน อุ้ย เป็นตะกร้าไข่อีสเตอร์นะครับ โอเค ก็ตามที่เราดูเลยนะครับ พอมาดูจริงๆเนี่ยก็สวยใช้ได้เลย แล้วใหญ่เบ้อเร่อด้วยนะทุกคน นะครับ ในส่วนของ barrier นะครับ แล้วมาดูอันต่อไปกันนะครับผมนะ ในส่วนของปืนสลิงฮะ ไปดูกัน ปั๊บ <laughs> ลืมเปลี่ยน skin โอ้โห ต้องไปเปลี่ยนใหม่ โหแล้วขึ้นมาแล้วเป็นดอกไม้แบบนี้เลยครับผม นะครับ ใครชอบกระต่ายเนี้ยบอกได้เลยว่า อีเวนต์นี้คือห้ามพลาดนะครับ
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีทุกๆคนด้วยเลยนะครับผมอยู่กับ Evade เช่นเคยโอ้โห เห็นโลโก้ Evade เปลี่ยนไปแบบนี้ นั่นก็หมายความว่า มันได้อัปเดตเป็น Easter egg เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทุกๆคนครับ มาดูกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรแปลกตาแปลกใจบ้างนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนเห็นเขาบอกว่านะครับผมจะเพิ่มในส่วนของ 16 Unique Item หรือก็คือเป็น skin ของ Easter Egg นั่นเอง ซึ่งจะเข้ามาเนี่ยในตลอดทุกๆวันเลยฮะในDaily Shop นะครับหรือร้านค้ารายวันนั่นเองนะครับประมาณนั้นทุกคนนะครับผมจะมาใหม่ในทุกๆวันนะครับผมตลอดของอีเวนต์เลยนะครับผมส่วนระยะเวลากิจกรรมนะครับผมนะจะอยู่ที่วันที่ 18 นะครับผมไปจนถึงวันที่ 28 เลยนะครับของเดือนเมษายนนี้ให้เวลาตั้ง 10 วันเลยนะครับผมในการเล่น แล้วส่วนอีเวนต์มันเพิ่มมานะครับผมเห็นเขาบอกว่า จะเพิ่มของตัวไข่นะครับผมที่ให้เรานั้นวิ่งไปเก็บในตาม map นะฮะซึ่งประกอบไปด้วยนะครับผมจะมีไข่เงินนะครับไข่ XP แล้วก็ไข่เงินขาวด้วยนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผมช่วย buff ให้เราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งเร็วกระโดดสูงนะครับผมประมาณนั้นด้วยนะครับนะเพิ่มความหลากหลายในการเล่นนะฮะ บอกเลยว่าสนุกแน่ๆครับผมทุกๆคนนะครับมันเพิ่มมาขนาดนี้แล้วนะฮะแล้วส่วนของอีเวนต์นะฮะซื้อจากไหนนะครับไปที่ shop เลยครับ แล้วมาที่ Daily Store ครับผมทุกๆคน ส่วนอันนี้คือจะเป็น Daily Shop ธรรมดาครับผมจะเป็นของธรรมดานะไม่ใช่ของอีเวนต์นะทุกคนนะครับของอีเวนต์มันจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมนี่เลยจะเป็นปุ่มอีเวนต์ตรงนี้แล้วเรากดเข้าไปครับ เลยเข้ามานี่เลยนะครับผมจะเป็นของวันนี้อันฮะที่อัดอยู่นี้นะครับผมเป็นของวันแรกนะครับของอีเวนต์นะครับมีอะไรบ้าง มี มี jump pad นะครับเป็น skin jump pad sunflower jump pad ซื้อเลยครับ barrier ครับ นี่เลยเป็น skin กำแพงแบบนี้นะน่ารักมากๆเลย ดูดิ นะครับผมนะฮะมีน้อนเป็นน้อนหูกระต่ายนะทุกคนนะครับใครชอบกระต่ายเนี่ยบอกได้เลยว่าอีเวนต์นี้คือห้ามพลาดนะครับ ซื้อไปครับผม40แต้มขาวครับมาดูในส่วนของ Carrot Gobble กันครับนั่นก็คือ skin ของปืนสลิงนั่นเองนะครับราคา30แต้มขาวนะครับซื้อไป แล้วต่อไปนะครับผมนี่เลยจะเป็นป้ายชื่อนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่เลย โอ้จะมีหุ่นกระต่าย ซื้อเลยครับ40แต้มขาวโอเคนะครับผมนะเราซื้อทุกๆอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตัว map เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนไปด้วยนะไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงอุ้ยนี่ไง ทุกคน อุ้ย เป็นตะกร้าไข่อีสเตอร์นะครับ แล้วก็มีแบบก้อนแครอทด้วยนะครับผม โอ้ประมาณนี้โอ้โหแล้วแบบ <laughs> เปลี่ยนไปเยอะมากเลย โอ้โห ทำให้แบบว่า ทะเลทรายนะครับผมดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ประมาณนี้สวยมากสวยใช้ได้เลยครับโอ้ดูดิแบบมีเป็นแบบเป็นหย่อมๆเลยอ่ะพวกแบบ แครอทกับไข่อีสเตอร์นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วต่อไปเราไปดู skin กันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ มาดูส่วนของ jump pad กันบ้างนะครับผมมันจะเป็นยังไงฮะ ปั๊บ โหแล้วขึ้นมาแล้วเป็นดอกไม้แบบนี้เลยครับผม ให้สมกับเป็น sunflower แล้วเฮ้ยเรามี F อุ้ยโหแล้วเด้งแบบนี้เลยนะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ น่าจะเป็นแบบนี้ แล้วมาดูกันครับผมในส่วนของ barrier กันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงปะ ปั๊บ อุ้ยสวยนะทุกคนพอมาดูจริงๆแล้วอะ ข้างในนี้จะเป็นออร่านะครับจะเป็นรูปของกระต่ายแล้วก็มีร่วงดอกไม้นะครับมันจะมีดอกไม้ แล้วก็มีรูปไข่อีสเตอร์ด้วยครับร่วงหล่นลงมานะครับ โอเคก็ตามที่เราดูเลยนะครับพอมาดูจริงๆเนี่ยก็สวยใช้ได้เลยแล้วใหญ่เบ้อเร่อด้วยนะทุกคน นะครับ ในส่วนของ barrier นะครับ ทุกคนชอบอันไหนกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน ระหว่าง jump pad นะครับแล้วก็ barrier นะครับผมว่าอันไหนสวยกว่ากันฮะทุกคนนะครับเรามาเม้นบอกกันได้แล้วมาดูอันต่อไปกันนะครับผมนะในส่วนของปืนสลิงฮะ ไปดูกัน ปั๊บ <laughs> ลืมเปลี่ยน skin โอ้โห ต้องไปเปลี่ยนใหม่
2 hours later.
นะครับรอบนี้ไม่พลาดแล้วนะฮะ ป่ะ มัม อุ้ยเป็นปืนที่แบบว่ารูปทรงมันเรียบง่ายดีนะครับแล้วก็ดูเล็กนะฮะแล้วก็ตรงตัวปืนเนี่ยจะเป็นแครอทแล้วก็มีน้องกระต่ายเกาะมาด้วยนะครับอุ้ยแต่เราดูเหมือนว่าปลายๆนี้เหมือนจะมี ออร่านะครับมีออร่าด้วยนะทุกคนนะครับจะเป็นไข่ผุดออกมาแบบนี้เลย แล้วตอนยิงล่ะจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าครับ ปั๊บ ไม่มีนะครับผมปกติเลยนะฮะ ปกตินะครับ โอเค เรามาดูอันต่อไปกันครับป้ายชื่อตอนเวลาเราพิมพ์แชทแบบนี้มันจะขึ้นมาเด่นๆเลยหรือเปล่า ปั๊บ นี่เลยทุกคน นี่เลยนะครับผม สีตัวหนังสือจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีหูกระต่ายโผล่ออกมาด้วยนะครับในส่วนของ skin ป้ายชื่อเรานะครับนี่เลยจะประมาณนี้ทุกๆคน นะครับผมโอเคนะครับผมทุกๆคนนะครับผมนะสำหรับ กิจกรรมนะครับผมของน้องกระตุยนะครับหรือ Easter egg นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับว่า skin มันสวยหรือเปล่าครับทุกๆคนนะครับเรามาเม้นบอกกันได้นะฮะโอเคนะครับผมถ้าหากทุกคนชื่นชอบอะไรยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวลุงขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าจะเป็นเกมนี้เกมเดิมนะครับก็ต้องคอยติดตามชมเลยสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ